สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้มาแล้วครับของแปลกสำหรับปู่ อันนี้ถือว่าแปลกและสุดยอดมากครับ ไผ่ตาทะลุกลางปล้อง อันนี้เป็นท่อนโคนนะครับ ดูการมานะครับ เป็นท่อนโคน อันนี้ย้อนไผ่ตาย้อนนะครับไผ่ตาย้อนนี่นี่นะครับ ตาตรงกันข้าม ตาย้อน ตากลางปล้อง มีครบสูตรครับ สุดยอดอภิมหามงคลเลยครับสำหรับปู่ถูกใจมากครับ ใครสนใจบอกมานะครับ ปู่จะชี้เป้าให้ สวยครับดูครับ อันนี้อยู่กลางปล้องนะครับ ตา ระหว่างปล้องสองข้างข้างบนข้างล่าง มาตัวนี้ก็อยู่กลางปล้องนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไหลมาจากข้างบนนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือพอไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างล่างแต่จะไหลขึ้นบนนะครับนี่นะครับ ลักษณะจะไหลขึ้นบนนะครับนี่นะครับ ตาโดยรอบก็จะมีหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตานะครับสี่ตาสำหรับปล้องนี้นะครับมีสี่ตาสี่ตาและไหลขึ้นบนไหลสำหรับท่านที่เชื่อเรื่องโชคลาภนะครับ ตามปู่มาครับ อันนี้แปลกครับแปลก ชมอันที่สองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นป้องกลางนะครับ ตัวนี้มีด้านบนมีหนึ่งตา สองตา สามตาครับอันนี้เป็นตาคุดนะครับ ข้อนี้ก็หนึ่งตาสองตา สามตาและตาไหล อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากข้างล่างหรือข้างบนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็แปลกอีกนะครับ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าไหลขึ้นหรือไหลลง มีทั้งไหลขึ้นไหลลงนะครับ ครับ นี่ลักษณะข้อลง ส่วนข้อล่างเป็นลักษณะ ข้อขึ้นนะครับ ข้อทะแยงขึ้น ถ้าเป็นพระก็เรียกบัวคว่ำบัวหงายนะครับ นี่เป็นไผ่ ไผ่บัวคว่ำบัวหงาย อันนี้น่าจะเป็นเลขหวยนะครับสังเกตดูเอาเองครับ ครับ อันนี้ข้อล่าง ข้อโคนนะครับ นี่ลักษณะ ตาจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่เป็นตาคุด อันนี้ก็สวยครับสวย สวยนะครับ นี่โดนพวกแมลงกัดแทะ นี่นะครับ ครับรับชมกันแค่นี้ก่อนครับ ปู่ได้ของแปลกมาแล้วครับชื่นชอบมากครับ ขอบคุณเพื่อนแดนไกลที่ส่งมาให้ปู่ ถ้ามีใครต้องการบอกนะครับ ครับรับชมกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ